ฝนตกฝนตกเห็นไหมวันนี้ฝนตก มาตัดผมแบบฝนตกตกเลย ไปถึงร้านตัดผมแล้ว เอาท่านี้บ้างเอาท่านี้บ้าง ท่านี้บ้างนี่ ยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันไหนหันมาดูสิ เก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากเลยเอาต่อไปต่อไป <laughs> เอาน้องนายไปนั่งกับคุณยายไป เอามานี่เลยลูก
หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ติ๊ง วันนี้เราจะพาเด็กๆนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์เด็กจะเปิดเทอมแล้ว เราจะพาเด็กๆไปตัดผมกัน ซึ่งร้านอยู่ข้างๆบ้านนี่เอง แต่ว่าฝนตกเราก็เลยต้องขับรถไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า ปฏิกิริยาในการตัดผมของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง จะงอแงงองแงงกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งไหม เดี๋ยว เราไปหากันไปดูนะ โอเค ไปดูกันเลย
ฝนตกฝนตกเห็นไหมวันนี้ฝนตก มาตัดผมแบบฝนตกตกเลย ไปถึงร้านตัดผมแล้วไปเลยไปเลย จริงๆทรงนี้ก็กำลังหล่อนะป้าว่า แต่ว่าตัดซะหน่อยจะไปโรงเรียน อ๋อมีคิวอยู่หนึ่งคนมีคิวอยู่หนึ่งคน
ว่าคุณหมาคุณหมา
เอาขุนเขามารอแล้ว
นั่งรอข้างนอกไหมล่ะ
ขุนเขามารอแล้ว
ไม่พี่ดี
เอาทรงนี้ดีกว่าเอาทรงนี้นี่
ไม่พี่ดี
น้องนาย เอาทรงนี้เอาทรงนี้นี่ ไหนลองทำท่านี้ดูสิไหน
ไม่เอาอันนี้
หันไหนเฮ้ยเหมือนไหนไหนหันหน้ามาหันหน้ามา โอ้เหมือนเลย
ไม่อยากเอาตัวนี้อ่ะไม่อยาก
เอาท่านี้บ้างเอาท่านี้บ้าง ท่านี้บ้างนี่ ยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันไหนหันมาดูสิ ป่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะตัดได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ไหนข้างหน้ามันยาวเนี่ยเอาข้างหน้าออกหรือไม่ต้องออกประมาณนี้เนาะนี่ เก็บข้างๆหูนี่เอาไว้ไหมหู เอาไว้เหมือนเดิมเนาะหู
เอาอันนี้ออกไปเหรอ
หูเอาออกไหม
เอาออก
<laughs> หู เอาออกครึ่งหนึ่งพอเอาเนี่ยไหนหูออกเท่าเอาออกเท่านี้เอาข้างล่างนี้เหลือไว้ จะได้เอาไว้จะได้ยินเวลาป๊าป๊าเรียก นะ เอาทรงไหนทรงไหนดี
เฮ้ย
เออทรงนี้ไหมอ่ะ
เอาตรงนี้ไหม
เฮ้ยทรงสับปะรด เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่นี่นี่ทรงนี้ทรงนี้
เอาแค่นี้
เขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้วเอาเลือกแล้วจะเอาทรงสับปะรด
เดี๋ยวเรามาดูคุณเขาแบบนี้ดีกว่า
คุณเขาทรงนี้ดีกว่านี่คุณเขาทรงนี้
ใครก่อนใครก่อน เอาน้องนาย
อันนี้นี่นี่ทรงนี้กำลังฮิต ทรงนี้ก็ฮิต
มาใครมาก่อนแล้ว
ให้คุณเขาก่อนก็ได้คุณเขาก่อน คุณเขาก่อน เดี๋ยวให้คุณเขาก่อน
กำลังใจให้คุณเขาหน่อย อ๋อยายต้องนั่งด้วยเหรอ ทำไมยายต้องนั่ง
นี่ มิติใหม่แห่งการตัดผม
ทำไมยายนั่งด้วย เอาแบบสันที่เรา
เอาลองทรงครับแล้วข้างหน้าไม่ต้องสั้นมาก เก็บข้างๆกับข้างหลังเนี่ย เก่งมากเก่งมาก เนาะเก่งมาก เก่งมากเลย เก่งมากเลยโว้ ส่องกระจกส่องกระจกดูในกระจกแค่นี้ อ๋อ เก่งนะเก่งนะนี่เออ เดี๋ยวคอยดูหัวเราะหัวเราะเดี๋ยวคอยดูตาตัวเองนะทีนี้นะ
ถ่ายอยู่ข้างหน้า
ไม่ร้องหรอกลุงไม่ร้อง หล่อแล้วนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนิดเดียวเอง เสร็จแล้วครับ อ๋อโอ้หล่อมาก หล่อมาก เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่า โอ้ ไหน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  ขอชมหน่อยขอชมหน่อย โอ้ โอ้หล่อมาก เอาต่อไปต่อไป ต่อ <laughs> เอาน้องนายไปนั่งกับคุณยายไป เอามานี่เลยลูก
ไปโรงเรียนแล้ว
ให้ป๊าป๊านั่ง ให้ป๊า
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
นั่งไหม
โอ้ได้กับป๊าป๊า
ให้ป้าพานั่งไหม พี่ดีไม่ได้ตา
มา
นี่
นี่มามีตัดด้วยมามีตัดด้วย น้องนาย
อ่า
คนร้องเอ๊ะเอาโทรศัพท์มาให้น้องดู
เอา ลอง เดี๋ยวลองดูนิดนึงเนี่ย
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์
รู้ว่ามัน ไม่ได้เจ็บเลยไม่เจ็บเลยสบาย ครับแต่ว่าไม่ต้องสั้นไม่ต้องสั้นมาก โอ้ยของน้องสั้นไป
โทรศัพท์อยู่ไหนหนู
นี่แล้วตอนทีเราแล้วทีเราแล้ว
เอาผ้าคลุมไหม เปื้อนเสื้อเนาะ
ทีเราหัวเราะพี่บ้างแล้ว <laughs> อ่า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 
ดูนะดูเพื่อนๆดูน้องนายนะ
อ่านะ อ่า
น้องนายกดไลค์กดแชร์ให้น้องนายหน่อยนะ
เป็นไง
อยู่ดีไม่สบาย
นี่เห็นไหมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เฉยๆเห็นไหม สบาย <laughs> จักรจียาวมือยาวมือเข้าไปพี่เขาตัดอยู่ลูก อ่า ดี
น้องให้กำลังใจ
เป็นไงจักรจีจักรจี
โอ้คุณเขาให้กำลังใจ
แค่จักรจีจักรจีเฮ้ยเริ่มหล่อแล้วเริ่มหล่อแล้วโอ้โห
ดูแลของไอเหมือนมันจริงตอนคนนั่งลงนี้ไม่น้อยนะปั๊บปั๊บ
เหมือนอะไร
น้องนายต้องคิดหลังตรงทางนี้เลยลูก
ไหนล่ะพี่เขาตัดง่าย
ไป ก็ได้ โอ้ยกำลังหล่อแล้วคนเป็นนักเรียนใส่ชุดนักเรียนเข้าไปเนี่ยหลงเลยแล้วปัดออกให้
เออ เมื่อกี้ใครหัวเราะน้องเมื่อกี้ใครหัวเราะน้อง
หนู
เฮ้ยรอนะไหนหันมาดูนี่เออรอ
หันให้เพื่อนๆดูหน่อย เอาดูกล้องดูกล้องนี่หันให้เพื่อนๆดู
อ่าอ่า
เอ้ยอย่าร้องไห้เพื่อนๆเห็นสิ
อ่า
ไม่เอาลูกแปลว่าเราไม่เข้มแข็งนะเรา
กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องนายหน่อยนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง น้องเก่งไหม ไหนมันหันหน้ามาดูสิหันหน้ามานี่สิให้คะแนนน้องหน่อยให้กี่คะแนน
1 คะแนน
หนึ่งคะแนนโอ้ย โอเคไหม ชูสองนิ้วหน่อย จูจูอ่าฮ่าเก่งมาก
ไม่เป็นไรชูสองนิ้ว
นี่ ชูสองนิ้วอ่าอ่า โอ้คนนี้สบายแล้วได้ตังค์กี่บาทไหนเดี๋ยวนี้ได้ตังค์กี่บาท โอ้ได้ตังค์100พี่เก่งไหมพี่เก่งไหม
เอาเดี๋ยวพี่เข้าข้างหน้าออกให้นิดนึง
พี่เก่งไหม อะไร ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทำไมเหลือแค่นี้ <laughs> หล่อมากมากเลยทั้งสองคนเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างเจ็บไหมครับ เจ็บไหมไม่เจ็บเลยสนุกไหม สนุกมากชอบไหมชอบตัวเองตอนตัดเสร็จแล้วไหมหล่อไหมหล่ออันนี้หล่อไหมลูก
หล่อครับ
หล่อครับหล่อครับอันนี้เขาคันนะเขาเลยขอถอดเสื้อ คลิปนี้น้องไนล์กับขุนเขากับพี่ดีก็ต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ ให้หนูดีกับน้องไนล์ด้วยนะกับคุณเขาด้วยนะ
ฝากช่องน้องไนล์ด้วยนะกดติดตามช่องน้องไนล์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องไนล์จะมาร้องไห้ให้ดูอีก บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายชนด้วย
บ๊ายบายหน่อย บาย
ดีคนนั้นก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย